วันนี้ป้าปอก็จะออกไปสวนปัสสาวะให้คนไข้ที่บ้านนะคะ นัดแม่อสมไว้แล้วค่ะกำลังเดินทางบ้านเขาอยู่ในตลาดนะคะ ไฟแดงวันนี้ก็เป็นใจนะคะ เปิดไฟกระพริบแทน แบบนี้สะดวกป้าปอเลยค่ะ จะถึงบ้านคนไข้แล้วนะคะ นี่เป็นตลาด อันนี้ซอยเข้าบ้านคนไข้ค่ะ อสมมารอที่บ้านแล้วป้าปอก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะคะ อยู่ในรถ ข้างๆนี้ค่ะ เตรียมตะกร้าเลย อ่า บ้านคนไข้ มีที่จอดหรือเปล่านะ
โอ้
ค่ะ สวย อันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ นี่อสมคนสวย สวยกว่าคุณหมอ <laughs> ยอมไม่ได้ แม่วันนี้จะสวนเยี่ยวให้ใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมสวนปัสสาวะคนไข้ที่บ้าน ก็จะมีวันนี้จะเปลี่ยนทั้งสายสวนแล้วก็เปลี่ยนทั้งสายปัสสาวะ เพราะว่าครบหนึ่งเดือนพอดี คนไข้ที่บ้านก็จะ ประมาณเดือนหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง สวนที่บ้านก็จะยุ่งยากกว่าที่สำนักงานหน่อยนึง ต้องใช้ไซลิงสองอัน อันหนึ่งเอาไว้ถอด อันหนึ่งเอาไว้ โบครับใส่น้ำ ไม่เป็นไรค่ะข้างล่าง
ของ
ต้องเอาแพมเพิร์สออกด้วยนะ อ่า บอกผู้ป่วยก่อนนะคะลูกสาวก็ดีมากบอกตลอด
แม่
<laughs> แล้วก็ใส่เจลด้วยหล่อลื่น
ตอนตอนตอน
คุณยายโป๊นิดหน่อยนะคะ
ตอนเปลี่ยน
เราก็ยึดหลัก sterile ที่สุด เหมือนกับตอนที่เราเปลี่ยนอยู่สำนักงาน ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ถึงมาชุมชนเราก็ต้องแยกขยะติดเชื้อ นิดนึงนะคะแม่ นิดนึงนะคะ เอาสายเก่าออกก่อนนะคะแม่ นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลย
แม่แม่
เทลงนี่ เทลงกระป๋องน้อย กระป๋อง แม่กางออกนะคะ เอามือออกตัวเองมือออกไม่ต้องช่วย จ้ะ จับขาแม่ไว้ก็ ไม่ต้องช่วยเรื่องผ้านะ แม่ขาหนีบ <laughs> แม่จ๋าเจ็บนิดนึงนะคะ หนูมีไฟฉายไหม เอามาส่องให้หน่อย นิดนึงค่ะแม่ โอเค
แม่
เห็นละ เสร็จละตาหนูปล่อยขาได้เลย ถ้ามีเยี่ยวออกมานี่ใช่แน่ๆ <laughs> ถึงกระเพาะเยี่ยวแน่ๆ ของผู้หญิงไม่ค่อยน่าห่วงหรอก เพราะยังไงก็ท่อปัสสาวะมันสั้นกว่าผู้ชาย เรียบร้อยจ้าแม่ ถุงเยี่ยวก็ต้องอยู่ต่ำกว่าคนไข้เนาะ ถ้าแม่บอกได้ว่าแม่ปวดเยี่ยวปวดถ่ายแบบนี้ก็ได้ได้เอาออกจ้ะ ถ้าแม่บอกไม่ได้ก็ต้องใส่ไว้แบบนี้แหละ ไม่งั้นเราก็ถอดแล้วก็ให้แม่เยี่ยวใส่แพมเพิร์สเอา เพราะยังไงเราก็มีผู้ดูแลอยู่ อันนี้คือมันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายด้วย เพราะมันสวน
จ้าลองใส่ไปก่อนเนาะเพื่อ
จ้ะลองใส่ไปก่อน
ดูพัฒนาขึ้น
แล้วถ้าอย่างนั้นหนูก็ฝึกมัดไว้มาปล่อยเป็นเวลา สามชั่วโมงปล่อยครั้งหนึ่งดูว่ามันเยอะไหม ถ้าเราฝึกแบบนั้นก็คือแม่จะเบ่งเองได้ พอเขาเบ่งเองได้ก็จะถอด แต่เขาก็บอกไม่ได้เขาเยี่ยวใส่แพมเพิร์ส ต่อไปจะใส่สายสวน ไม่ใช่สายสวน <laughs> เรียกว่าสายอาหาร
แม่เราใส่ใส่สายอันแม่
แม่ต้องช่วยกลืนนะคะ นี่แหละที่เป็นปัญหาของผู้ป่วยประเภทนี้คือเขากลืนไม่เป็น เพราะว่าเขาไม่รับรู้กับเรา ถ้าให้กลืนเขาก็จะสำลัก ถ้าสำลักมาเราก็ทำอะไรได้ยาก เพราะเครื่องดูดเราก็ไม่พร้อม เนี่ยนิดนึงนะคะ
แม่แม่อู้จนดำเลย
มันแช่อยู่ในอาหาร แช่อยู่ในกระเพาะมันก็เป็นแบบนี้แหละ เวลาใส่บ่อยๆมันเจ็บนะ อันนี้เจ็บเจ็บ ถุงมือนี้ถอดแล้วก็ต่อไปก็ต้องเป็นถุงมือใส่อีกคนละถุงมือ ตอนนี้หนูเปิดเจลไว้เสิร์ฟพี่หน่อย เปิดท้องแม่ให้เห็นลิ้นปี่หน่อย จะได้วัดความยาว แม่ใส่สายอาหารนะคะ ใส่สายให้คุณยายเรียบร้อยค่ะ ใส่สายฟิตอาหาร ค่ะ สายปัสสาวะก็ใส่เรียบร้อยค่ะ สายฟิตอาหารนี้ก็จะเปลี่ยนทุกหนึ่งเดือนเหมือนกันกับสายสวนปัสสาวะนะคะ มาทีนึงก็คุ้มเลยทั้งสองอย่างค่ะ คุณยายหายเร็วๆนะคะ กลับก่อนนะคะ มีอะไรก็โทรหาเด้อ
แม่กลับก่อนนะเด้อ
จ้าขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อสมก็น่ารัก <laughs> ลูกสาวไม่มาด้วยวันนี้
นี่นะ
เออเดี๋ยวเอากระเป๋าไปด้วยขอบคุณมาก
ไม่ดูหลานจ้ะ
จ้า
สู้สู้
มีอะไรก็บอกได้จ้า เป็นยังไงบ้างคะ ดูเรื่องการช่วยเหลือครอบครัวชุมชนของพวกเราแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ เราไม่ทิ้งกันนะคะ ต่อไปนี้ทุกครอบครัวก็จะมีหมอสามคนดูแลนะคะ ตามนโยบายก็คือหมอคนที่หนึ่งก็คืออสม หมอคนที่สองก็คือเจ้าหน้าที่สุขภาพครอบครัวจากหน่วยบริการ หมอคนที่สามก็คือแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ ใช้บริการตามขั้นตอนนะคะ แจ้งอสม แล้วอสมก็จะปรึกษามาที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะปรึกษาเป็นคุณหมออีกที แล้วแต่ความยุ่งยากของปัญหาค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูแลตัวเองค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ในเพจป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ แล้วก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ